สายพันธุ์กาแฟในโลกนี้นะครับมีกาแฟมากมายหลายชนิด แต่ที่รู้จักกันโดยทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่ สี่ สายพันธุ์ แต่กาแฟพันธุ์ลาเบริก้าและก็เอ็กเซลซ่า ไม่นิยมปลูกเพื่อการค้าเนื่องจาก รสชาติไม่ค่อยดีนัก ส่วนพันธุ์ที่นิยมปลูกเพื่อการค้าและขายกันเนี่ยโดยทั่วไปมีอยู่ สอง สายพันธุ์นะครับ ได้แก่ อาราบิก้าและก็โรบัสต้าอาราบิก้า จุดเด่นคือความกลมกล่อม กลิ่นหอม รสชาตินุ่มละมุน คอกาแฟมักจะตกหลุมรักกาแฟสายพันธุ์นี้ นิยมปลูกมากที่สุดนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลกถึงร้อยละแปดสิบ และเป็นกาแฟที่ได้รับความนิยมสูงสุดของร้านกาแฟสดทั่วโลกนะครับ ขณะเดียวกันนะครับอาราบิก้าก็ปลูกยากและก็ต้องการการควบคุมด้านคุณภาพการปลูกมากเช่นกัน เมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้านี่ครับมีทรงค่อนข้างเรียวผอม รอยผ่าตรงกลางนะครับมีลักษณะคล้ายตัว เอส เมื่อผ่านกระบวนการผลิตแล้วนะครับ กาแฟสายพันธุ์เนี้ยจะมีกลิ่นหอมอบอวลคล้ายกลิ่นช็อกโกแลตและดอกไม้นะครับ มีรสชาตินุ่มละมุน อาราบิก้านะครับให้ปริมาณคาเฟอีนไม่เข้มข้นมากนะครับ อยู่ในระดับ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาราบิก้านะครับเป็นกาแฟที่ชอบอากาศเย็นสบายนะครับ ราว สิบห้าถึงยี่สิบห้า องศา จึงเหมาะที่จะปลูกในที่ภูมิประเทศสูงกว่า หนึ่งพัน เมตร จากระดับน้ำทะเล สำหรับประเทศไทยนะครับ นิยมปลูกในเขตพื้นที่ทางภาคเหนือ เช่น เชียงใหม่ เชียงรายนะครับ ตาก น่าน ลำปาง แม่ฮ่องสอน ต่อมานะครับ กาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า ถึงแม้ว่าจะให้รสชาติด้อยกว่า มีรสฝาดมากกว่า แต่ความเข้มข้นของกาแฟสายพันธุ์นี้มีมากกว่า สามารถรับรู้ได้เวลาดื่มนะครับ เพราะมีปริมาณคาเฟอีนสูงกว่าอาราบิก้า หนึ่งถึงสอง เท่าตัว หรือประมาณ สองถึงสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จึงทำให้นิยมนำไปผลิตเป็นกาแฟ สำเร็จรูปหรือ ทรี in วัน รวมถึงการนำไปผสมกับกาแฟสายพันธุ์อื่นนะครับ ที่เรียกว่ากาแฟเบลนด์ เพื่อให้ได้รสชาติที่แตกต่างออกไป เมล็ดพันธุ์ของโรบัสต้านะครับ จะอวบอ้วน ด้านหลังเนี่ยมีลักษณะนูนเหมือนหลังเต่า รอยผ่าไส้กลางเมล็ดจะเป็นเส้นค่อนข้างตรง เป็นกาแฟพันธุ์ที่ต้องการความชุ่มชื้นสูงนะครับ ปลูกง่ายแข็งแรง ทนทานต่อโรคต่างๆได้ดี ให้ปริมาณผลผลิตมากนะครับ นิยมปลูกกันมากในทวีปแอฟริกาและก็เอเชีย สำหรับประเทศไทยนะครับ นิยมปลูกกันมากกันทางภาคใต้ เช่น ชุมพร นครศรีธรรมราช แล้วก็สุราษฎร์ธานี ต่อมานะครับ กาแฟสายพันธุ์ เอ็กเซลซ่า ถึงแม้จะมีรูปลักษณ์ภายนอกของเมล็ด และก็รสชาติใกล้เคียงกับโรบัสต้า แต่ เอ็กเซลซ่า นะครับ กลับไม่ได้รับความนิยมแพร่หลายเท่ากับโรบัสต้า กาแฟสายพันธุ์นี้นะครับ ปลูกง่าย ดูแลง่าย ทนแล้ง ทนโรคได้ดี และให้ผลผลิตสูงอีกด้วย ส่วนเมล็ดแก่ของ เอ็กเซลซ่า นะครับ ยังให้รสชาติกลมกล่อม หอมมัน คล้ายกับอาราบิก้าอีกด้วย และสุดท้ายนะครับ กาแฟสายพันธุ์ลาเบริก้า บ้านเกิดของลาเบริก้านะครับ อยู่ที่ไลบีเรีย และก็ไอวอรี่โคสต์ ส่วนรสชาติก็ใกล้เคียงกับอาราบิก้านะครับ แต่มีรสเปรี้ยวอมหวาน คล้ายกับ ผลของเบอร์รี่มากกว่า แต่มีความทนทานต่อโรคได้ดี ชอบอากาศร้อนชื้นนะครับ ถึงแม้จะได้ชื่อว่าเป็นกาแฟที่มีคุณภาพต่ำกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับ แต่แต่ลาเบริก้านะครับกำลังได้รับความนิยมแพร่หลายในประเทศแถบสแกนดิเนเวีย และนี่คือกาแฟสี่สายพันธุ์ที่นำมาฝากวันนี้นะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้โพสต์ นี้ได้เลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ